สบายดีพี่น้องย้ำสาวๆเด้อจ้ะเมื่อนี้สิไปบึ่งอันพี่น้องสปปลาวเกี่ยวเขาว่า่าจ้างของคน,น,นอันค่าแรงงานน่นเทาไดพี่น้องต่อมือซเม,มื่อนี้เขาเจ้าอันบอดด้นิยมเกี่ยวเแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าตรงนี้ยังเกี่ยวยังจ้างอยู่ปกติแล้วนะเขาเจ้าเสียอันตัดพี่น้องจ้างตัดเพราะว่าจ้างตัดในวันละห้าร้อยบาท กะสิได้ไลายล่เลยทุกคนแต่ว่าธงนี่นะเขาเจ้าอันเขาเจ้าว่าเวลาจ่างตัดแต่มันมัดยากเขาเจ้าก็เลยจ่างเกี่ยวน่าจจะเป็นจ่างเกี่ยวจ่างตัดน้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งละข้าวพลอยจ่างพลอยละข้าวมากพลอยละ้ามากพามา

อได้ยมจ่หลาียกะข้วกจังจ่งเกี่ยวเขาอันเขาวานได้พี่น้องเขาวานแต่ว่างามงามงามสมเขาเได้ไม่แขกจ้จ่งสองร้อย โอ้ยเขาฮอน่ะบพอจ้างดูงอนมันบ่งงามบ่งามพอจ้างเขากระต้อยแห้งอะนนล้อปีนี่สีงามๆแน่แต่แทวเทียงว่าแต่จ้างบ่ขี้ลายก็เกี่ยวหายบ่เกี่ยวงนน พี่น้องข้าเจ้าอันเกี่ยวเขายัางบาท่านาเบิดพนเลยพี่น้องพนยังยังอยู่ข้าเจ้าก,ก็เลยเห็ดกำกระดับกำกระดับตาไบทียวตองเพืองยังเห็ดผ่อนบได้พี่น้องเพราะว่าถาเห็ดผ่อน่ะพลตกมาละป้าเขามันชิมุ่เพื่อห้าสชิมัดแต่ว่าถาาห้อันเห็ดกำกระดับคางไเทีอโตองเพิงแบบนี้นะมันสิแหงไวประมาณมือก็มัดได้แล้ว มีสองจูด้วยพี่น้องเมื่อนี้นะขาเจ้าจ้างหลายคนตื่นประมาณสิบหลายคนไก่สีแล้วแล้วทงนีข้าเจ้านาเกลยวแล้วพี่น้องน้าขาเจ้านะเมื่อนี้เมื่อนี้นะสีแหลวหน้าที่ขาเจ้าจ้างมึงได้นี่นะแต่ว่าน้าโซลินนะมึงเนี้ยยังเขียวเขียวปรากฏว่าขาเจ้าเล้วเบิดผุเลยพี่น้องเอ,อ้ยจังสิได้่เกี่ยวนาลินนะยังเขียวแหงอดีหรอกกําลังซ่อง ยังบวทันได้ก้มยังบวทันได้อหวยก้มสัมใส่เข่าเข่างานนี่น,นะเบิดท่งพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เกี่ยวหอดดูการเก็บเกี่ยวแล้วก็คางเป็ดคางไก่ไว้พี่น้องผัวย่ันพี่น้องไปกินเขา่า 乗り乗り乗り。No, no, no, no.